คุณรู้ไหมฮะว่าคนที่เขาไม่หลับไม่นอนกันเนี่ยเขาไม่นอนเป็นเวลากี่วัน เมื่อวันที่ 8 มกราคมครับปี 2507 มีชายหนุ่มครับที่ชื่อว่าเรนดี้ การ์ดเนอร์ครับผมได้ทำสถิติโลกครับผ่าน Guinness World Record ครับด้วยการไม่นอนฮะติดต่อกันเป็นเวลา 11 วันฮะรวมอยู่ที่ 264 ชั่วโมงครับซึ่งตัวเขาเองครับได้กล่าวว่าเขาเนี่ยโมโหพวกนักข่าวมากๆเลยฮะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคือเขาง่วงงวงเงียมากครับแล้วก็ชอบถามเขาเรื่องการอดนอนเขาซ้ำไปซ้ำมาครับจนเขาหงุดหงิดนะส่วนในไทยเองครับผมทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เองครับก็มีกิจกรรมดูหนังมาราธอนเหมือนกันครับโดยครับเป็นกิจกรรมที่ผู้แข่งขันครับต้องห้ามหลับห้ามนอนครับแล้วก็ดูหนังที่เขาฉายไปเรื่อยๆครับซึ่งจัดขึ้นครั้งล่าสุดในปี 2017 แต่ว่าด้วยกิจกรรมมันผัดผลไปหน่อยก็เลยไม่ได้จัดต่อนะถูกจัดขึ้นครับที่เมเจอร์รัชโยธินครับโดยนะครับผู้ร่วมแข่งขันครับต้องดูหนังรวมกว่า 50 เรื่องเลยทีเดียว ผู้ชนะตอนนั้นครับได้แก่คุณสิทธิชัยครับเจริญพานิชกุลครับเขาตอนนั้นในวัย 53 ปีครับโดยเขาใช้เวลาดูหนังครับรวมทั้งหมดครับ 121 ชั่วโมงครึ่งครับหรือ 5 วันเต็มๆครับโดยที่เขาไม่ได้นอนเลยแต่อยากจะบอกว่าก็ยังจะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกันนะที่ยังไม่ได้นอนด้วยนะ พวกเขาเนี่ยไม่ได้อยากสร้างสถิติโลกใหม่นะแต่ว่าถ้าพวกเขานอนตุยเย่แน่ๆกับหนังไทยเรื่องใหม่ที่กำลังจะมาครับกับเรื่องมึงนอนมึงตุยหรือว่า Don't Sleep ครับซึ่งเป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนครับที่อยากไปเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันเอาสนุกเอาขำๆแต่ว่าผีเนี่ยมันไม่ได้ขำด้วยนะและแน่นอนว่าใครกันที่เล่นเกมผีถ้วยแก้วนี้แล้วดันเผลอหลับไปแน่นอนว่าผีเนี่ยจะเอาร่างของพวกเขาไปอยู่ด้วยอย่างแน่นอนต้องมาเอาใจช่วยให้กลุ่มเด็กไอ้คึกคะนองพวกนี้ให้รอดชีวิตปลอดภัยได้หรือไม่แน่ว่าอาจจะตุยยกแก๊งก็เป็นได้ครับสามารถไปลุ้นพร้อมกันได้ครับที่ตัวหนังเนี่ยจะฉายจริงนะฮะรับวันฮาโลวีนนะวันที่ 31 ตุลาคมนี้ครับไปซื้อตั๋วได้แล้วนะตอนนี้